Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart there, me touchdown. It's ready, me for ready for get on board. What? Pump up the music, the man. Pump up the music, Mister Taxi Driver. Go on, the man. That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย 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 ฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
That's what I'm talking about. Bump the song, bump the song. Yeah, brother.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกคลึ้มใจอยากเช่าหมอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามันละช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พรือไม่พรือไม่พรือรอยดีรอยดีชอบกองันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวที่ชอบกองันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวเที่ยว
เจ้าเลยนี่แหละครับเมืองไทยฝรั่งบอกตกใจแค่ของสบายสบายเจ้าเลยนี่แหละครับเมืองกรุงถ้าเด็กชอบหลอกลุงอะลุงบอกจะทำยังไงเที่ยวเลยเสรีดีจังขนาดพอไม่มีกระตังก็ยังชอบกระจุยกระจายอะเจ้าเลยอะเจ้าเลยมาอยู่เมืองไทยก็เจ้าเลย
I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to walk up in the mall and meet them girl in Siam. I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to go up on the beach and put my feet in the sand. Wow! Where the beach them? Show me the taxi them. Which way we go?
เอาแล้วเอาแล้ว เอา พี่บาสแล้วถ้าหยุดแล้วไว้ถ่ายตอนปลาขึ้นยังไง
ไปเลย
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
เอามาเอามาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนะครับ
เดี๋ยววะ
ทำอย่างเดียวครับ เอาแล้วครับขึ้นแล้ว มาแล้วนะครับ
เออลุกได้ดู
เอา
มึงขึ้นมาเลยน้อง
อ่าตั้งกระป๋อเนี่ย
เข้ากูอ่ะ
ของเงี้ยนะ
ยังไงบ้างครับยังไงบ้างครับ คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ปุดปุดครับ
คุณสุดครับ
สนุกไหมครับสนุกไหม
ออกแล้ว
อ่า
เอายกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย
ยกโชว์เอ้ย เสียว ยกโชว์หนะครับยกโชว์หนะครับ
โชว์ไข่หน่อยครับ
แผ่นแผ่นเหมือนอะไรผมคุ้นๆนี่ ฮะ เหมือนอะไรสักอย่างนี่
เออ ติด
มันเป็นแผ่นเหมือนอะไรสักอย่าง
ไม่ได้ชิงเล่นเลย
วางวางเทียบเทียบหน่อย อาบูครับอาบู อ่า
ถ่ายถ่ายถ่าย
ถ่ายได้ผมอัดวิดีโออยู่
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่าย
แล้วเอาเปิดวิดีโอยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เองถ่ายยังเนี่ย
นั่นบันทึกอยู่
โอเคแล้วก็ กดนี่อีกที
เฮ้ยยิกยิกปั๊มเลย
ซอยครับปั๊มแหลกครับปั๊มแหลก
ตอนนี้นะครับนะ
พี่ก๊อฟกระจกเงานะฮะ
เฮ้ยให้ผมถ่ายด้วยวิดีโออ่ะไม่ยอมไหม
นี่ฮะโอ้โหดู action คันนะ
ช่วงช่วงนี้
มันแหนกห้าพันนะฮะ
กินระเบิดครับกินระเบิด
ไอ้คันดีๆมันก็ไม่กินนะฮะ
ยักษ์ๆเลยครับตัวนี้โอ้โหอัดกันสองชั่วโมงนะครับตัวนี้
มีการเซตเบรกนะ
โอ้โห
เกี่ยวไม่ต้องออกเลยมึงกลับมาเลยพี่ก็ไม่ต้องไปแล้วมึงกลับมาเลย
เนี่ยมือตะขอเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วฮะ
มาเลย
เดี๋ยว
เออมึงกลับมาเลยมึงกลับมาเลย กลับมาเลย
ก็ไตของเราคุยแต่โทรศัพท์ฮะ
เออกลับมาเลย
มาไหม
มาเลยฉันติดเบรกหมดแล้ว
เอาไปก็ไป ถ้าว่ามันช่วยไม่ต้องขึ้นเลยครับ เอาเอาได้ช่วยความดันช่วยดัน หมุนเลยเบาเลย
ถ้ามันนอนมันต้องคลายเบรกเรา อ่ะ ทำทำทำไงทำทำไงทำให้ดูทำไง
เออนั่นแหละนั่นแหละตามสูตร
ทำให้ดูทำไง
มือลิงนะฮะ
ทำดู
เราใช้หลักการมือลิงนะพี่ก๊อฟมือลิงนะ
บอกแล้ว
อย่าอย่าให้มือออกจากคันนะฮะ
ไม่ไม่พี่ก๊อฟ
มือลิงฮะมือลิง
ให้น้องเชียวน้องเชียว
เออเออเออให้พี่ก๊อฟเล่นก่อนนะ
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
น้องน้องเชลเคยแล้วพี่ก๊อฟไม่เคยทีนี่พี่ก๊อฟเปิดซิงครับวันนี้
เออน้องเจียวเคยเล่นแล้ว
ช่วงเวลาความสนุก
ดูหน้าตานะฮะโอ้โหคนโดนเปิดซิงนะฮะ
จากที่เรา
โอ้ยโอ้ยของใคร
ที่เราคุยกันมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนวะ ตอนนี้มีการแย่งแล้วนะฮะพี่ก๊อฟเซ็งแล้วเปิดซิงอยู่ดีๆนะ
เอาน้องเชียว มา คอยมานานแล้วเอา
เอานะครับช่วงนี้พบกับเด็กน้อย
นี่ถ่าย
เปลี่ยนมือนะมือที่สองนะไม้สองนะตอนนี้จะลงน้ำไปกับปลาแล้วนะฮะ
โอ้โห
เอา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 
เอาเอาเอา
งัดงัดงัด
เป็นปลานะลูกนะ
เอา ปั๊มปั๊ม
งัดงัด ปั๊มปั๊มหมุนหมุน
ปั๊ม หมุน กูไปรอตรงนี้
เออเป็นปลานะลูกนะ
โอ้ยโปเชลดอนนะฮะดูจากหน้าตาบอกว่าช่วยกูทีครับผม
อัดไม่ลั่นแล้วช่วงนี้อัดไม่ลั่นเลย
ไหวไหมครับจะไหวไหม
ไหวไหม เออหมุนหมุนหมุนด้วย
พยักหน้าพยักหน้าแต่กระเด็นฮะ
เจ็บคลายหลังลูก เดินแล้วโยม
กระเด็นฮะ
เอาไปก็เอา โอ้ยเดินแล้ว
เจ้าของไม่ต้องเล่นแล้ว
นอนแล้ว เฮ้ยเจ้าของอย่าจะบอกเช่นนี้ เอา ไหวไหมอ่ะ ปลากระเบน
อ้าวสายหน้าแล้วครับผมสายหน้าแล้ว
กระเบนเหรอลูก
บาดเจ็บด้วยนะฮะดูฮะ
ไม่ใช่ปลาสวายในสระเลยเอามามาจันเขาขึ้นมา ถอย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 
งัดตัวดิคันนี้ทำไมไม่ทำงานเลยนี่ของใหม่
ไปเลยให้หลานเล่นเลยพี่ก๊อฟ แต่ตกใหม่เลยนี่ให้หลานเล่นแล้ว
พี่ก๊อฟเซงเป็ดนะฮะเปิดซิงไม่แตกนะฮะ เปิดซิงครั้งแรกไม่แตกนะฮะพี่ก๊อฟเซงเลย
เกือบแตกมือผม จับ
เยอะทีมงานเรานะ
ลูก จับโดนสาย
เซ็งขี้เนี่ยเซ็งขี้ไปเลย
เกือบหลุดมือ
อ่าไปสองพ่อลูกไปย่างไปเล่นนะ แย่งพี่ก๊อฟเปิดซิงซะได้นะ
ใหม่ไม่คนตัว
เอาเอาหลานเอา
เอาละ
โอ้ยเจ้ามึงก็บอกเลยได้พังอยู่แล้ว
เอาแล้วเอา มันเข้าเลยลูก
เข้าอะไรฮะผมเห็นไม่เข้าสักนิดเลย แทงแทงแทงก่อนอะไร บอกแล้วพี่ก๊อฟ ต้องใช้หลักการมือลิงวิ่งลงน้ำไปเลย
ลงน้ำเลย
วี ไอ พี เอกสักพัก วี ไอ พี จะจะร้องฮะเดี๋ยวสายก็มีนิดหน่อยฮะ เนี่ย วี ไอ พี ฮะ เหลือแค่นั้น
เอาละครับตอนนี้ ช่วงความสุขนะครับความสุขเล็กๆน้อยๆ
นี่คือหน้าตาโกศกนะฮะ โกศกเซ็งนะฮะ มีสองคันกินสองคันขาดสองคันนะ
เหมือนเขาจะเต็มใจไม่เล่นนะครับ
ดอกสุดท้ายยืดกับตายเป็นกระสอบนะ
ถูกขัดขืนนะครับถูกขัดขืนตอนนี้
เนี่ยดูเสื้อของเขานะนี่นักตกปลาของแท้นะฮะ
ลองลอง เยอะอยู่ลูก จริงๆแล้วต้องวิ่งนะ
ปลามาสองคันฮะกินสองคันขาดสองคันฮะ
โน่นนั่นแหละ
ตัวสุดท้าย
ไปแล้วลูกไปแล้ว
ใหญ่มากเนี่ย อัดไม่ขึ้นนะครับผมนี่ครับหน้าตา อัดอยู่ราวๆสองสามชั่วโมงนะฮะ
เล่นต่อไหม
สุดท้ายรู้ว่าเป็นกระสอบนะ
โอ้ไปแล้ว
โอ้วิ่งแล้ววิ่งนะฮะวิ่งนะฮะ ตอนนี้พลาดพลาด วี ไอ พี แล้วฮะ
เจ้าของแบตเครียดนะครับ ตอนนี้เจ้าของ เอ้ยเจ้าของแบตเครียดนะครับ
ตอนนี้เจ้าของเบ็ดฮะเสื้อขาวๆถือตะขออยู่ฮะเจ้าของเบ็ดคิดในใจว่าเพื่ออะไรนะฮะ
ไหวนี่ตัวนี้
โหเรือครับไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะเดี๋ยวพูดยิงเลย มากวนปลานะ
โอ้เลย
จอบเอา สนุกแล้วพอแล้วลองเก็บพอแล้วเอา
ตอนนี้เราจะดรอปภาพไป
มาเลยพี่ก๊อฟแกได้สองตัวสามตัวแล้วฉันน่ะเออนี่แหละเขาประนามฉัน
เอ่อ
อุ้ยอุ้ย
ไปอีกแล้วพี่ก๊อฟ เอา
ไอพี่ก๊อฟไปก่อนพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟเอาให้ขึ้นนะ
มาแล้วนะ
ผ่านไปสองชั่วโมงนะครับตอนนี้เราตัดต่อกล้องนิดหน่อยนะครับ
เบรกเครื่องวิ่งมาแล้วนะ
หมุนเลยหมุนเลย
ย่นเวลานิดนึง
ซอยเลยเออซอยซอยยิก
ครับผมนี่ก็เล่นมาเกือบเกือบชั่วโมงฮะประมาณสี่สิบนาทีนะฮะแล้วผมค่อยมาถ่ายนะผมกล้องอยู่ไกลมากแล้วผม
อ่ะ
โอ
วิ่งไป
ซอยไปเล้ยซอยไปเลยซอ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 ย
ทำไมแกวิ่งแบบนั้นวะ
ไปลาว
ถ่ายอยู่ใครพี่ก๊อฟ
โดนไหนพี่ก๊อฟ
ครับนักตกปลาโคตรเกลียดเลยฮะ
หมุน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 
เห็นอยู่นะครับว่ามีคนตกปลาแต่ว่าลุงแกก็
เออหมุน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 
ลุงแกก็ยัง
ไป
ดันด้นมาจนได้นะฮะ มาพาดสายของเรา ว่าเดี๋ยว
ชกพี่ก๊อฟชก ชก
เชียร์กันใหญ่เลยฮะ
ชกให้หมด เออ ชกเลยไม่ต้องปณีประนอม ไม่ต้องไปรีบชก
ไต่ฝนของเราบอกว่าปลาเข้าฝูงฮะเจอปลาสองฝูงคันไหนนี้ตอนนี้
โลกโลกเลย ชกไปเลย
กำลังไปเฝ้าคันอยู่ ทางนู้นไม่มีคนเฝ้าคันเลยฮะ
เห็นครับ
ลงน้ำเลยขึ้นพาว
ไม่เอาไม่เอาหนู นั่งไปถ่ายที่สบายสบายแล้วก็นั่งแล้วก็ปั๊ม
ยาวนานมากฮะ
ฉันให้ฉันทำบ่อย
ตัวนี้ครับประมาณสามสิบโลครับตัวนี้
ใครจะไปถอยหลังเลยของเครียดนะครับ
สามสิบโลใช่ไหมครับ
สามสิบโลครับตรงนี้
ได้นะฮะโอ้โห
ตั้งมันเบรกออก
ทีมงานฟิชชิ่งครับตรงนี้
ตั้งเบรกไว้แล้วเออ
เจ้าของคันนี้หน้าบูดเลยครับ
นั่งให้สบายสบาย
ละแมฟิชชิ่งนะนี่ฮะเจ้าของคันบอกว่า เจ้าของคันบอกว่า
จะเป็นปลาเบนหรือหมาในน้ำนะครับ
จะขายคันทิ้งแล้วนะฮะ ไม่ได้เล่นนะฮะ
นั่งนี่พี่ก๊อฟ นั่งเออนั่ง ผมบอกว่านั่งมาอ่ะ
โอ้
นั่งให้สบายดิ
อ้าวล็อกไม่ออกไม่ออก
เดินไปทั้งหมด
ไม่กรอบปั๊มเลยปั๊มเลย
เดี๋ยวทำให้ดู
แย่งอีกแล้วนะแย่งอีกแล้ว นี่ฮะนี่ฮะ ทิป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 เลยทิปเลย
ยอดมึงไม่ขึ้นทั้งโจเอาไปครับ ไม่ขึ้นพี่ออส
พี่จื้ออยากอัดแบบนี้ต้องต้องใช้คันยาวให้พี่จื้ออัด
พี่ออส ผมนี่ผมนี่
ไม่เกินสองทีวางแน่นอน
<laughs> อีเลยได้กันก็เงินอัดยาก
มันมันมันยาวนะ
อืม
เอาเอ็มเอา
พอเขาแอนสุดมันก็ได้
แต่วันนี้เราเริ่มแตะแล้วมันไม่ได้วิ่งแล้ว
action คันพอดี
บอกให้นั่งนั่งนั่ง
ตรงเป็นรอบรอบจัดๆเนาะ
แต่ไม่ลอง
ไอ้รอบรอบรอบเบารอบเบา
ไม่ต้องยุ่งกับมันแล้วล่ะเออพี่ไม่ต้องแล้วล่ะ หมุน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 
โอ้ตอนนี้
ถ้าเขาเราซอยมีโอกาสซอยซอยเลยนะ
มือที่สี่มือที่ห้าเข้าไปแล้วนะยังไม่ขึ้นเลย
ซอยไปเลยเอฟ
ตอนนี้เรากินอาหารเหนือนะฮะรู้จักไหมฮะข้าวซอยฮะ
ถอยหลังมาเลย
น้องเอ็มนะฮะทีมงาน ทีมงานของเรา
เด็กกันเล่นครับ
แบ่งกันเล่นนะฮะ
คนละความ
เบ็ดคันนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็กะหรี่ชัดๆเลยฮะ
อะไรครับทุกคน
ได้ทุกคนนะไม่ต้องไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคนฮะ โอ้ตอนนี้เราเจอโอ้สัตว์อะไรครับ อ๋อหมาทะเลนะฮะ อ๋อหมาทะเล
เชิดหน้าใส่ด้วย
อ๋อเชิดหน้าใส่ด้วยนะฮะ พี่ก็บอกว่าเปิดซิงยังไม่แตกเลยครับขอผมอีกทีตอนนี้มาถือตะขอแล้วครับไม่รู้จะเกี่ยวปลาหรือว่าเกี่ยวคนแย่งนะ โอ้โหโอ้โหวิ่งยังวิ่งอยู่นะโอ้ยกระเด็นครับกระเด็น ไต่บนบอกว่า ย้ายเบ็ดมานี่มั่งดีกว่านะฮะถือเบ็ดตามมาแล้ว ครับผม
ใหญ่ก็
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปตีอีกคันหนึ่งก่อนนะฮะ จังโจ
ชกอีกแกอย่าไปพักชกอีกชกอีก
อะไรขี้รั่วไปแล้ว
ชก
มาแล้วมาแล้วเออ
จังโจครับรบกวนถ่ายหน่อยฮะ
ชกอีกเออ
ถ่ายจนฟ้าขึ้นเลยนะ
เขาไม่ทันชกอีกมันพางไว้ไว้วางจะว่ากับภาษาวาล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวผมเอาไปทำสไลด์
เอ้า
ว้าว
ไปแล้วครับผมวิ่งแล้วครับตอนนี้วิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับตอนนี้วิ่งอีกแล้วจะระเบิดไหมครับ
เอาเร็วชกชก ชกไปเลยเออชกไปเลยสายไม่ได้ขาดอยู่แล้วเออ สายชักไม่ขาดอยู่แล้ว โอ้ยเปลี่ยนแล้วนี่สายเต็มหลอดแล้วเอาลงมาเกี่ยวไป
ตอนนี้นะครับชั่วโมงครึ่งครับชั่วโมงครึ่งตอนนี้ เข้ามาแล้วครับ ได้แล้วได้แล้วนั่นแหละ
มาด้วยพี่
เอาเลยครับตอนนี้ทำสีหน้าไม่ดีแล้วครับ
ใกล้ขึ้นแล้วครับใกล้ขึ้นแล้ว
เอาไปเกี่ยวไป
มาแล้วครับตอนนี้
ยังไง ไปขึ้นคอมพิวเตอร์
โอ้สองอันเลยนั่น
ออกอีกแล้วครับออกอีกแล้ว
เกี่ยวเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว มืออาชีพ ไม่เอาไปดูไม่ยอด
มาแล้วครับเห็นตะกั่วแล้วครับตอนนี้ ตะกั่วครับก็ยังไม่ได้นะครับตอนนี้วิ่งออกอีกไปอีกแล้ว
เอางัดเอาแข่งงัดงัด ลงกันคืนมาเลยเอ็ม
วิ่งออกครับวิ่งออกอีกแล้วครับตัวนี้
ได้แล้วพี่ออส
ครบแล้ว
ครบแล้ว
กบอยู่กับที่นะครับอยู่ใกล้ๆนะครับไม่ไกล
สายหน้ายาวพี่ออส
อ่านะครับเกี่ยวแล้วครับตอนนี้เกี่ยวแล้ว
มา
เกี่ยวยากนิดนึงนะครับ อดใจไม่ไหวนะครับต้องลงไปเกี่ยวครับผม
ยาวเลยสายหน้า
อ่าเห็นตะกั่วแล้วครับ อ่าครับผม
สายหน้ายาวไปเองพี่อาร์ต
ไปเลยครับ
ไหนแบบ
ปล่อยก็ปล่อยได้ครับ จับจับเลย กินแล้วกินแล้ว กินเต็มที่เลย
อ่าครับเกี่ยวขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ลากนะครับ ลากสายลากเลยพี่
เดี๋ยวนะ
ครับ สามสิบโลครับตอนนี้สามสิบโล
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ย
สามสิบโลนะครับตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ มาแล้วครับมาแล้ว ใหญ่มากเลยครับ นี่ ใหญ่ครับใหญ่
ผมเค็มแล้วผมเค็มแล้ว
นี่นะครับการหัก
That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันเลยไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย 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 ฉันเลยไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
That's what I'm talking about. Bump the song, bump the song. Yeah, brother.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกคลึ้มใจอยากเช่าหมอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามันละช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พรือไม่พรือไม่พรือรอยดีรอยดีชอบกองันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวดีชอบกองันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวดี
เจ้าเลยนี่แหละครับไทยฝรั่งบอกตกใจแขกบอกสบายสบายเจ้าเลยนี่แหละครับ
ฮะ ไม้สองอันดิไม้สองอัน
ถ้าเด็กชอบหลอกลุงอะลุงบอกจะทำยังไงเที่ยวเลยเสรีดีจังขนาดพอไม่มีกระตังก็ยังช็อปกระจุยกระจายอะเจ้าเลยอะเจ้าเลยมาอยู่เมืองไทย